อ่าสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กับแอดก่อนนะนะครับเดี๋ยวรอท่านอื่นก่อนเนาะนะครับ หยุดยาวนี้สามวันไม่แน่ใจว่ามีท่านไหนไปไหนหรือเปล่านะ ก็แชร์พิมพ์แชร์เข้ามาได้นะครับ ส่วนแอดก็นะครับไม่ได้ไปไหนเนาะอยู่ห้องเหมือนเดิมนะครับ มาทำเพจนะโอเคโอเคครับ แล้วก็แอดเพิ่งได้เห็นข่าวมานะนะครับ ว่าใน Facebook เนี่ยเขาเอ่อเอาอีกแล้วนะครับ คุณมาร์กเนี่ยเขาก็ปรับลดยอดการมองเห็นนะครับของทางเพจทุกเพจเลยนะ ไม่ใช่แค่แค่เพจของแอดนะครับเออก็สำหรับท่านไหนที่แบบยังติดตามเพจอยู่เนาะก็อาจจะลองกดเข้ามานะครับดูนะครับวันละครั้งก็ได้นะ หรือว่ากดปุ่มนะครับอ่ามันจะมีกดกดปุ่ม following อยู่นะครับ กดปุ่มติดตามนะครับ เวลามีโพสต์อะไรใหม่ๆของทางเพจเนาะเราก็จะมีแจ้งเตือนเข้าไปให้นะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยเพจเนี่ยก็จะมีโพสต์ลงทุกวันอยู่แล้วนะนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มเนาะก็แวะเข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวรอท่านกันก่อนเนาะนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวแวะทักทายกันก่อนนะครับแถวบ้านทุกท่านเป็นไงบ้างครับตอนนี้ฝนจะตกไหมนะครับ แถวแอดนี่ก็เริ่มมืดๆแล้วนะนะครับ <laughs> ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเนาะนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเค ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวกันเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับ อันนี้เป็นสาระข่าวนะครับ ประจำวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ สองห้าหกห้า นะครับ โอเค ข่าวแรกครับ เป็นคลิปนะครับ ที่ทางเพจปล่อยไปเมื่อวันเอ่อเสาร์ที่แล้วที่ผ่านมาเนาะนะครับ แอดเห็นหลายๆท่านเนี่ยทักมาสอบถามหรือว่าไปโพสในกลุ่มต่างๆนะนะครับ ที่ต้องการจะสร้างไฟล์ Excel ใช่ไหมครับ ในการเก็บรวบรวมพวกข้อมูลพวกสต็อกใช่ไหมครับอ่ะอันนี้เพจก็เลยปล่อยคลิปนะครับ ประมาณความยาวประมาณยี่สิบนาทีนะ ในการสอนว่าเฮ้ยตั้งแต่แรกเลยเนี่ยจนถึงสุดท้ายเนี่ยครับเราจะทำไฟล์ Excel เพื่อสรุปนะครับยอดสต็อกเข้าออกเนี่ยครับได้ยังไงนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาคิดคำนวณเองนะนะครับ ตัว Excel จะคำนวณให้ อันเนี้ยอย่างตัวอย่างเนี่ยครับแอดก็สอนตั้งแต่การสร้าง template การเก็บข้อมูลเลยเนาะว่าเฮ้ยข้อมูลของคุณเนี่ยคุณต้องเก็บแบบไหนนะครับ มีคอลัมน์อย่างน้อยอะไรบ้างนะครับ จนไปถึงเทคนิคของการเขียนสูตรในช่องต่างๆนะครับ เพื่อคำนวณเรื่องของสต็อกที่เรามีเหลืออยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะใช้เรื่องของ Pivot Table นะ ในการช่วยคำนวณนะครับว่าสต็อกนะครับ สินค้า เอ บี ซี เนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ตามที่เราเขียนสูตรกำหนดไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ แอดก็แนบลิงก์มาแล้วเนาะนะครับ ความยาวประมาณ ยี่สิบ นาทีเองนะครับ ก็ดูคลิปนี้เสร็จก็จะมีไฟล์ Excel นะครับ ที่สามารถคำนวณเรื่องของสต็อกเข้าออกได้นะครับ โอเค อันนี้ข่าวแรกนะครับ ข่าวที่สอง อันนี้ก็ไม่มองว่าเป็นข่าวแล้วกันเนาะ แต่แค่เป็นโพสให้กำลังใจครับสำหรับคนที่ทำงานสาย Data แล้วกันนะ ผมว่ามีแน่หลายท่านก็น่าจะเห็นจากหลายเพจมาบ้างแล้วใช่ไหมนะครับ งานหลักๆของคนทำสายงาน Data นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราต้องเสียเวลากับการสิ่งที่เรียกว่า clean ข้อมูลนะครับ เนื่องจากข้อมูลเนี่ยต้องบอกตรงว่าในบ้านเราเนี่ยครับ ยังไม่พร้อมนะสำหรับการนำเข้ามาวิเคราะห์หา Insight ต่างๆนะครับ ดังนั้นมันเลยต้องมี process ของการ clean ข้อมูลเข้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นี้มีใครทำงานสาย Data บ้างนะ ถ้าทำแล้วเนี่ยมาแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่า point ที่เจอเรื่องของการ clean ข้อมูลบ่อยๆเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับ อย่างตัวอย่างแอดเนี่ยแอดก็จะเจอปัญหาหลักๆที่เคยเจอนะ ก็คือเรื่องของค่าต่างๆใน table เดียวกันหรือว่าใน field เดียวกันนะครับ มันดันไม่เหมือนกัน หมายถึงว่า format ของข้อมูลนะมันไม่เหมือนกัน บางทีชื่อลูกค้ามีภาษาไทยปนบ้างอังกฤษปนบ้างอะไรเงี้ยครับ เออมันก็จะปวดหัวเนาะในการจัดการนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นโพสให้กำลังใจแล้วกันนะนะครับ อ่ะ ข่าวต่อมาเป็นคอร์สฟรีอีกแล้วนะครับ เพจก็พยายามจะไปหาคอร์สนะครับ ให้มาแชร์ให้กับคนที่ติดตามเพจเนาะนะครับ อันนี้เป็นคอร์สสำหรับ เอ่อ สำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่นะครับ ธุรกิจส่วนตัวเป็น เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยนะครับ และแน่นอนครับว่าธุรกิจเดี๋ยวนี้ครับ นอกจากเราจะเน้นเรื่องของการตลาดใช่ไหม เรื่อง เรื่อง เรื่องของการขายแล้วเนี่ย เรื่องของการเอาข้อมูลนะครับ ที่มีอยู่ในการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ มาใช้เป็นประโยชน์เนี่ย มันก็กำลังเป็นเทรนด์สมัยนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์สนะครับ เอ ไอ สำหรับธุรกิจนะครับ เอส เอ็ม อี โดยที่จะเป็นของไทยม็อกเนาะนะครับ ที่มาเปิดสอนนะครับ รายละเอียดของคอร์สเนี่ย คร่าวๆเนี่ย แอดดูแล้วมันก็ไม่เอ่อเป็นแบบเรียน Data จ๋านะ มันก็มีเรื่องของเรียน framework เนาะที่เรียกว่า Design Thinking นะครับ ถ้าใครรู้จักเนี่ยมันจะเป็นการเป็น framework หรือเครื่องมือครับ ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวของลูกค้าเรามากขึ้นนะครับ โดยที่เขาจะมี framework ขั้นตอนต่างๆแหละ หนึ่ง สอง สาม คุณต้องไปทำ research หาข้อมูลก่อนนะว่าลูกค้าเขาช่องช่องการอะไร ทำพวกเอ่อ product นะครับ ขนาดเล็กนะครับ เพื่อไป test ตลาดก่อนว่าเขาชอบไหมหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยครับอ่า ก็แอดว่าก็เหมาะนะสำหรับคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่หรือกำลังสนใจนะนะครับ รวมถึงเขาก็สุดท้ายเนี่ยมีการทำเรื่องของ Customer Data Platform ด้วยนะครับ แนะนำว่าคุณควรต้องเก็บข้อมูลจากแพลตฟอร์มอะไรนะครับ วิเคราะห์อะไรยังไงนะครับ ส่วนจำนวนชั่วโมงเรียนเนี่ยก็ประมาณ เก้า ชั่วโมงก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกันนะนะครับ ผมว่าเนื้อหาแน่นๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ ตามลิงก์นี้ได้นะครับแอดก็แนบลิงก์ไว้แล้วนะครับ อ่ะ เนี่ยเขาก็มีบอกนะว่าเป็นคอร์ส Data บวก เอ ไอ for Communication นะครับ แล้วก็สำหรับ เอส เอ็ม อี เป็นต้นนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงก็เขียนบอกหมดแล้วนะครับอ่ะอาจารย์คนสอนก็เต็มเลยนะ นะครับลองดูได้นะครับ สนใจก็กด enroll สมัครตรงนี้เนาะนะครับ ข่าวต่อมาครับ อันนี้เป็นอะไรที่แอดว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากนะ ผมเห็นข่าวนี้ข่าวแรกนะ ก็คืออลองนึกภาพนะครับ ตอนที่เราสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานครั้งแรกเนี่ย ทุกคนต้องมีอาการตื่นเต้นใช่ไหม หรือว่าประหม่าก็ได้ใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราพูด ยังไงดีหรือที่เราพูดไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ อันนี้แอดก็ไปเห็นข่าวมาว่าตัว Google นะครับเขาปล่อย เอ ไอ ตัวใหม่นะนะครับ มีชื่อว่า เอ่อ Interview Warm Up นะครับ อันนี้เป็นชื่อโปรเจกต์นะ ไม่ใช่ชื่อ เอ ไอ นะครับ เป็นชื่อโปรเจกต์ของ Interview Warm Up นะครับ ที่จะเป็น เอ ไอ ของ Google นะครับ ที่จะมาช่วยเราซ้อมในการสัมภาษณ์แบบเสมือนจริงนั่นเอง อ่ะ ถามว่าเสมือนจริงยังไงแอด เพราะว่าถ้าเราลองดู พวก แพลตฟอร์มที่ช่วยเรื่องของการสัมภาษณ์เนาะ มันก็มีหลากหลายใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ตอบให้เราพูดคุยได้นะครับ แต่เนื่องจากเนี่ยครับ Google ปล่อยสิ่งที่เรียกว่าเป็น เอ ไอ เนาะ เอ ไอ แปลว่าอะไร แปลว่าเขามีความคิด เขาสามารถมีอะไรที่จะแนะนำเราได้นะครับ คือไอ้แพลตฟอร์มของ Interview เอ่อ Warm Up เนี่ยครับ นอกจากที่เราจะเป็นการพูดนะครับ ตอบกลับกับตัวคอมหรือ เอ ไอ แล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยครับ ยังสามารถเอาคำตอบที่เราตอบเขาไปครับนำมาประมวลประมวลว่าได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตอบไปเนี่ยมันถูกต้องหรือยัง หรือคุณควรต้องใช้คำศัพท์ไหนแทนคำศัพท์ที่คุณพูดอยู่เพื่อให้มันในการตอบเนี่ยครับมันดีขึ้น อ่ะ ซึ่งแอปมองว่าตรงเนี้ยครับเป็นสิ่งที่แตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆนะที่ช่วยเรื่องของการสัมภาษณ์นะครับ โดยที่ลักษณะคำถามนะครับเนี่ยเขาจะมีหลักๆตอนนี้ครับมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ ห้า ลักษณะงานนะก็คือองานด้าน Data Analytics นะครับ E-commerce นะครับ ไอ ที Support Project Management แล้วก็ ยู เอ็กซ์ Design ถ้าสังเกตเนี่ยก็เป็นงานด้านของ ไอ ที ส่วนมากนะนะครับ แล้วก็ วิธีการทดสอบนะครับจะเป็นทดสอบภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ภาษาไทยยังไม่มีนะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆปัจจุบันเนี่ยหลายที่เขาก็สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับดังนั้นก็ไปฝึกไปก็ดีนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นตัว เอ ไอ ตรงนี้ได้นะครับ เขาปล่อยให้เราเล่นฟรีนะนะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ กดคลิกไปปุ๊บ นะก็จะเด้งไปหน้าแพลตฟอร์มของ Google เนาะนะครับ Interview Warm Up เนาะชื่อโปรเจกต์เขานะครับ จะมีทั้งนะครับเราพิมพ์คำตอบไป เรากดอัดเสียงพูดไปก็ได้ แต่ถ้าถามผมนะผมแนะนำว่าให้อัดเสียงพูดไปนะครับ จะได้เช็คเรื่องของการ การพูดภาษาอังกฤษเราด้วยเนาะนะครับ ว่าเราพูดคำชัดเจนไหมนะครับตัว เอ ไอ ก็จะจับนะครับ เนี่ย ก็ลองดูได้นะ สนใจก็กดนี่เลย start practice นะครับ เนี่ยแล้วก็เลือกลักษณะงานเนาะว่าคุณจะสมัครงานในตำแหน่งไหนนะครับอืมซึ่งถ้าไม่ใช่งานในอ่าห้าห้าหกข้ออันแรกนะครับ ก็เลือกแบบ general เนาะก็คือเป็นคำถามชุดคำถามทั่วไปนะครับ เพราะว่าที่เขาให้แยกอย่างเงี้ยครับแปลว่าเขาจะ คัดเลือกคำถามนะครับ ให้เหมาะกับสายงานที่คุณสนใจที่สมัครงานอยู่นั่นเองนะครับอลองดูเนาะ โอเค ข่าวที่สามนะครับ ข่าวที่สี่ข่าวต่อมาครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับของการทำ Machine Learning อันหนึ่งนะที่ แอดมองว่าหลายๆคนที่ทำเนี่ยอาจจะมองข้ามนะครับ เรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Feature Normalization นะครับ ถามว่า Feature Normalization คืออะไรครับ ถ้าแปลตรงตัวเนาะ Feature นะครับ ถ้าในแง่ของ ตาราง Table เนาะ มันคือคอลัมน์นะครับ หรือ field นะครับ ที่เราเก็บข้อมูลอยู่ นะครับ normalize เนี่ยก็คือทำให้เป็นกลางเนาะทำให้มันอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับ Feature normalization ก็แปลว่าทำให้ตัวข้อมูลนะครับ ที่เป็นคอลัมน์หรือเป็น field เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์นะครับอยู่หรืออยู่ในสเกลเดียวกันนั่นเองนะครับ บางทีข้อมูลที่เราเก็บมานะครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ในสเกลเดียวกันนะครับ แล้วทำให้เวลาเราเอาข้อมูลมาเข้าโมเดลมา compare หรือเปรียบเทียบกันนะเนาะมันจะไม่ถูกต้อง ยกตัวอย่างอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น สมมุติแอดบอกว่าอ่ะมีอ่าสมมติแอดนะครับอยู่โรงเรียนหนึ่งเนาะแอดไปสอบข้อสอบในโรงของโรงเรียนของแอดโดยที่ข้อสอบของแอดเนี่ยมีสเกลของข้อมูลของ คะแนนสอบเนาะตั้งแต่ศูนย์คะแนนจนถึงหนึ่งร้อยคะแนน นะ แล้วแอดก็สอบได้ประมาณหกสิบคะแนนแล้วกัน let's say ประมาณหกสิบคะแนน ในทางกลับกันทุกท่านครับทุกท่านก็อยู่โรงเรียนของทุกท่านเนาะ ทำข้อสอบของโรงเรียนของทุกท่านเหมือนกันนะครับแต่มีสเกล อ่าหนึ่งถึงสิบ สเกลเราต่างกันนะผมหนึ่งถึงร้อยนะทุกท่านหนึ่งถึงสิบนะแล้วสมมติทุกท่านสอบได้สี่คะแนน อ่ะสี่ทับสิบกับหกสิบทับร้อยใช่ไหมครับ คำถามคือถ้าแอดถามทุกคนว่า ถ้าถามว่าระหว่างแอดกับทุกท่านเนี่ยครับ ถามว่าใครสอบคะแนนได้ดีมากกว่ากัน อ่ะทุกคนตอบได้ไหม ก็ไม่น่าได้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีสเกลนะครับช่วงของข้อมูลนะครับที่แตกต่างกันอย่างแอดอะมีช่วงอยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแต่ทุกท่านเป็นศูนย์ถึงสิบ ใช่ไหมครับสเกลมันไม่เหมือนกันเลยเอ่อเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับในแง่ของเอ่อคณิตศาสตร์เนี่ยเนาะส่วนมากอะที่เราจะใช้กันประจำนะในการปรับให้มันอยู่ในสเกลเดียวกันนะก็คือการแปลงในการเป็นเปอร์เซ็นต์กันมากกว่า ใช่ไหมครับ แต่ในแง่ของ Data เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยได้นะนะครับเพราะว่าตัวเทียบกันเนี่ยครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถจะเป็นข้อมูลที่จะเอานำไปเข้าโมเดล plug in เป็นตัวแปรต้นต่อไม่ได้นะครับถ้าใครทำตัว เอ็ม แอล กันก็น่าจะน่าจะพอรู้เนาะนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคนะครับ ของการทำ feature normalize เนี่ยหลากหลายแบบนะนะครับแบบแรกก็คือมันจะปรับนะครับให้สเกลเนี่ยของข้อมูลนะครับอยู่ในช่วงของศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับแปลว่าจะมีข้อมูลตั้งแต่ศูนย์นะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ห้า อะไรเงี้ยจนถึงหนึ่งเนาะแต่จะไม่เกินหนึ่งแน่นอน นะครับ อืมแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งเนี่ยก็คือการใช้เรื่องของเอ่อค่าเฉลี่ยนะครับหรือมองเรื่องของอ่าการกระจายตัวของข้อมูลนะครับว่าแต่ละชุดข้อมูลเป็นยังไงแล้วก็ปรับนะครับให้มันอยู่ในสเกลเดียวกันได้ นะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคนึงนะที่แอดมองว่าหลายๆคนมองข้ามนะครับแล้วก็ไป plug in ใช้ในโมเดลเลยเนี่ยแล้วบางทีมันทำให้โมเดลมันเกิด bias นะเกิด bias ก็ทำให้เกิด error ได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าพยายามลองดูก่อนเนาะนะครับว่าข้อมูลของเรานะครับสอง data set ที่แตกต่างกันเนี่ยหรือสอง field สองคอลัมน์ที่แตกต่างกันเนี่ยมันมีสเกลที่เท่ากันหรือเปล่านะครับ ข่าวสุดท้ายครับก็จะเป็น trick นะครับใน Excel นะครับ แอดเชื่อว่าคนที่ติดตามเพจมาเนี่ยก็น่าจะคุ้นชินกับเครื่องมือที่เรียกว่า Pivot Table นะครับใน Excel แล้วเพราะว่าทางเพจก็ทำคลิปสอนมาหลายคลิปแล้วเนาะแต่ท่านไหนที่ยังไม่ทราบเนี่ย Pivot Table นะครับเป็นฟังก์ชันหรือเครื่องมือในหนึ่งใน Excel นะที่จะช่วยสรุปนะครับข้อมูล ใน Excel ของเราเนี่ยแล้วก็สรุปมาเป็นว่าเฮ้ยผลรวมของยอดนี้เป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งในคลิปของการทำสรุปสต็อกเนี่ยครับเราก็ใช้เรื่องของ Pivot Table มาช่วยด้วยเช่นกันนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งนะครับของคนที่ใช้ Pivot Table ที่จะเจอกันนะก็คือ หาก Data Set ของเรานะครับชุดข้อมูลของเราเนี่ยเกิดมีข้อมูลที่อัปเดตเนาะนะครับ แล้วพอเรากลับมาดูที่ตาราง Pivot Table ที่เราทำการคำนวณอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ข้อมูลเนี่ยมันจะไม่อัปเดตแบบ auto อ่านี่คือข้อจำกัดของคนที่ใช้ Pivot Table น่าจะเจอกันบ่อยนะสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือเราต้องมาคลิกเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งของตัว Pivot Table ใช่ไหมคลิกขวาแล้วก็กด refresh data แล้วไอ้ข้อมูลใน Pivot Table เนี่ยถึงจะเปลี่ยนตาม data set ที่เปลี่ยนไป แต่นี้ไอ้ก็มีทริคนะครับที่มาช่วยเนาะว่าเฮ้ยทำไงให้มีการอัปเดตข้อมูลทุกครั้งนะใน Pivot Table เนี่ยเมื่อมีการเปิดไฟล์ Excel นี้เกิดขึ้น นะครับทริคนี้ก็ง่ายๆมากๆเลยครับก็ดูตามรูปเลยเนาะ อันดับแรกครับทุกท่านก็มาคลิกนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งของตัว Pivot Table ซะก่อนนะครับคลิกเสร็จคลิกขวาครับมันจะขึ้นไอ้พวก แท็บฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะให้เรามาเลือกตรงนี้ Pivot Table Options นะครับเป็นการ setting option ต่างๆใน Pivot Table นั่นเองนะครับ จากนั้นมันจะมี pop up ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ มาตรงแท็บ Data นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ค่า default เนี่ย refresh data when open the file เนี่ย มันจะ ยังไม่ถูกติ๊กเลือกนะนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลเนี่ยมันอัปเดตทุกครั้งนะครับ เวลาเราเปิดไฟล์เนี่ยก็ให้มากดติ๊กนะครับ จากนั้นก็กดโอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นไง ง่ายไหมนะครับ พอทำ step นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราเปิดไฟล์ Excel ทุกครั้งนะครับ ไฟล์ Excel เนี่ยก็จะทำการ refresh แบบ auto ทุกครั้งนะ กับตัว Pivot Table ตรงนั้นนะครับ เรามี Pivot Table กี่ตัวนะครับ มันก็จะ refresh หมดนะครับ ทุก table นะก็หวังว่าจะช่วยให้ทุกท่าน ลดงานได้นะนะครับ ไม่ต้องมากด manual เองเนาะนะครับ อ่ะ โอเค ก็ข่าวสารของประจำสัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะ แอดมี เรื่องประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับหนึ่งทุ่มเนี่ย ใครที่ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แอดก็น่าจะลงโพสต์ไปแล้วนะนะครับ วันนี้หนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมีเปิดตัวคอร์สใหม่ของเพจนะครับ ซึ่งอันนี้ผม ให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าเป็นคอร์สอะไร นี่คอร์สนี้เลยนะครับ Advanced Power Automate นะครับ อ่ะ เป็นเวอร์ชันแบบ Desktop โฟร์ ด้วยนะครับ ก็เป็นคอร์สที่จะใช้นะครับโปรแกรมสอนการใช้โปรแกรมเนาะที่เรียกว่า Power Automate นะครับ เป็นการทำงานแบบอัตโนมัติแบบไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยได้ยินโปรแกรม Power Automate ป่ะนะ Power Automate นะครับ เป็นโปรแกรมของทาง Microsoft นะครับ โดยที่เราใช้ได้ถ้าเรามี license ของ Microsoft สามหกห้า นะครับ Power Automate เนี่ยเป็นโปรแกรมลักษณะที่เรียกว่าเป็นโปรแกรมแบบ อาร์ พี เอ นะครับ เป็นโปรแกรมที่จะช่วยลดงานที่เราทำงานพวก Daily หรือ Routine ต่างๆนะ อย่างเช่นการที่ทุกท่านต้องตื่นเช้ามาใช่ไหมครับ เปิดคอมนะครับ แล้วก็แก้ไขไฟล์ Excel นะครับ ตามที่เรากำหนดนะ หรือว่าจะเป็นการทำพวก scraping ต่างๆเนาะ ดูดข้อมูลจากไฟล์ พี ดี เอฟ ใช่ไหมครับ ส่งต่อไฟล์อะไรเงี้ยครับ หรือว่าไปดูดข้อมูลจากเว็บอะไรเงี้ยครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย การที่จะลดงาน manual นะครับ ให้เป็น auto หรือ automate นะครับ ปกติเราต้องเขียนโค้ดใช่ไหมครับ ซึ่งการเขียนโค้ดแน่นอนครับ ก็ต้อง require เรื่องของทักษะการเขียนโค้ดเนาะนะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็เลยมีลักษณะของพวกโปรแกรมที่เรียกว่า อาร์ พี เอ นี่แหละนะครับ ที่จะมาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ แต่ user เนี่ย หรือพวกเราเนี่ยครับ ไม่ต้องเขียนโค้ดเป็นก็ได้นะครับ จะเป็นลักษณะของการใช้ตัวโปรแกรมเนาะ ลากแปะลากแปะไปปกติ นะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ย แอดก็จะสอนใช้โปรแกรมนี้แหละของ Microsoft นะครับ อันนี้จะเป็นคอร์สภาคต่อนะ จากตัว Intro Power Automate นะครับ ที่ทางเพจเคยสอนไปเมื่ออปีที่แล้วนะครับ แต่นั้นนะจะเป็นคอร์ส Intro เลย แล้วก็จะสอนลักษณะงานที่เป็นแบบ Cloud Flow นะครับ Cloud Flow ก็คือลักษณะงานที่คอยอ ต้องกระทำนะครับอยู่บนคลาวด์นั่นเอง อย่างเช่นการ forward mail ต่อแบบมีเงื่อนไขนะครับ การแก้ไขไฟล์ Excel ออนไลน์นะครับ แต่คอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สภาคต่อเนาะเป็น Advanced นะ โดยที่เราจะไปเน้นนะครับเรียนลักษณะงานที่เป็นแบบ Desktop Flow นะครับ หรืองานที่ต้องกระทำนะครับอยู่ในคอมเราอยู่เสมอ คอมเราต้องเปิดอยู่นะครับ อย่างเช่นการแก้ไขไฟล์ Excel นะครับที่อยู่ในที่เป็นไฟล์อยู่ในคอมเราเนาะ การควบคุมเมาส์นะครับให้ไปกดนะครับตามหน้าโปรแกรมต่างๆ เพื่อไปออกเรื่องของเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่ะก็ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะลงนะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ลองดูรายละเอียดได้เนาะคอร์สนี้สมัครแล้วเรียนได้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็สมัครแล้วเรียนได้เลยนะ อยู่บน Google Classroom นะครับอ่ะอ่ะแอดก็ฝากคอร์สใหม่ของทางเพจนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปล่อยคอร์สใหม่เนาะไม่แน่ใจว่ามีนักเรียนที่คิดถึงกันหรือเปล่านะครับอ่ะโอเค ข่าวสารของ Data ประจำสัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ